สวัสดีจ้า เราก็มาพ้อกันแล้วอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้เราจะมาหย่านมลูกเนาะค่ะ หย่านมลูกออกจากแม่เนาะ อายุการหย่านมลูกก็คือ 28 มื้อนะคะ 4 อาทิตย์ เราก็สิหย่านม ซึ่งเฮ็ดกันอยู่ 3 คนนะจ๊ะ เฮ็ดกันอยู่ 3 คนนี่ล่ะ อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ ก็คือนี่ล่ะ รถยู้หมูนี่ล่ะ ก็หย่านมก็สิจับลูกออกจากแม่เทื่อละคอกเทื่อละคอกไปเนาะค่ะ วิธีการเฮ็ดก็สิมีลักษณะแบบนี้ ผู้ชายสองคนก็สิจับหมูใส่รถ ซึ่งก็เบิ่งต่อๆไปเรื่อยๆเนาะค่ะ มื้อนี้เราจะหย่านม ก็คือหย่าเทิง หย่าลูกออกเสร็จแล้วเราก็สิย้ายแม่ขึ้นไปรอผสมพันธุ์เนาะค่ะ ซึ่งแม่ที่สิไปผสมพันธุ์ ก็สิมีคุณลุงเพิ่นรอผสมพันธุ์อีกทีหนึ่งเนาะค่ะ เราเฮ็ดเป็นระบบเนาะ ลูกหมูสังเกตได้เนาะค่ะว่าลูกหมูสิโตใหญ่สมบูรณ์ เนื่องจากว่าหมู 28 มื้อหมูมันค่อนข้างที่สิใหญ่แล้ว เวลาหมูมันโตใหญ่ๆจั่งซี้ เวลาเราเอาไปขุน มันก็สิใหญ่ไวเนาะค่ะ หมูก็สิงาม หลังจากที่เราเอาหมูใส่รถแบบนี้เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราเอาหมูใส่รถแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็สิยู้ไปเข้าห้อง ห้องสำหรับหมูน้อยที่เราหย่านม ซึ่งฟาร์มเพิ่นก็สิเฮ็ดห้องไว้เรียบร้อยแล้ว ห้องก็ทำความสะอาดอย่างดีนะจ๊ะ จะทำความสะอาดอย่างดี ฆ่าเชื้ออย่างดีเนาะ ซึ่งหมูก่อนหน้านี้ก็เอาออกมาหลายหลายแล้วเนาะ เอาออกมาหลายเติบละ ก็จะเห็นได้เนาะ ยู้มาปุ๊บเราก็เทลง ค่อยๆเทเนาะค่ะ หมูตกลงแบบนี้ เร็วเนาะค่ะ เฮ็ดแบบนี้เร็ว บ่ถึงครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะ หมู 100 โต 100 กว่าโต 200 โต แป๊บเดียวเนาะค่ะ หลังจากที่เมื่อกี้ที่เราหย่านมออกเข้าคอกเรียบร้อยแล้ว ออกเข้าคอกเรียบร้อย เราก็สินับ เราจะคัดหมู โตใหญ่เราก็จะเอาไว้เฉพาะ โตใหญ่เอาไว้ห้องใหญ่ โตน้อยเอาไว้กับโตน้อยเนาะจ้ะ เพราะว่าถ้าโตใหญ่อยู่กับโตใหญ่ การกินอาหาร ลักษณะการกินอาหารมันก็สิกินส่ำกัน ถ้าโตน้อยอยู่กับโตน้อย ลักษณะก็สิคือกัน โตน้อยเราสิเสริมนมให้หมู โตใหญ่นี่ก็คือบ่ต้องกินนมเพิ่ม ถ้าลักษณะที่มันขนาดน้อยลงมาอีก เราก็จะเสริมนมให้ ลักษณะก็สิเป็นแบบนี้ นับเข้าทีละโต สังเกตหมูเนาะค่ะ มีแต่โตใหญ่ๆงามๆ อ้วนท้วนสมบูรณ์ หลังจากที่เราเฮ็ดตรงนี้เรียบร้อยเนาะค่ะ หลังจากที่เราแยกหมูใหญ่หมูน้อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สิไปย้ายหมูแม่พันธุ์ออกจากเตียง รอผสมพันธุ์ เบิ่งไปเรื่อยๆจ้ะ เอาไปประยุกต์ใช้บ้านเราได้เนาะ วิธีการเลี้ยงหมูแบบนี้ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้บ้านเราได้เลย ฟาร์มนี่อยู่ฟาร์มอยู่เกาหลีเนาะจ้ะ ฟาร์มอยู่เกาหลี ถือว่าเป็นฟาร์มที่ได้มาตรฐาน ฟาร์มอยู่เกาหลีทุกฟาร์มก็ได้มาตรฐานทุกฟาร์มเนาะจ้ะ ต้องเฮ็ดตามมาตรฐานของ ระบบฟาร์ม ถ้าบ่ได้มาตรฐานก็บ่สามารถที่สิเปิดฟาร์มได้ อันนี้คือคัดตัวน้อยออกมา หลังจากที่เราคัดเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เราแยกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาแม่พันธุ์ออก ลักษณะการเอาแม่พันธุ์ออก ตัวนี้อยากออกยาก มีคนดึงหางซอย หรือว่าค่อยๆเอาออกก็ได้เนาะจ้ะ แต่ถ้ามันทรงเอาออกยาก เราก็ดึงหางซอย <laughs> ดึงหางซอย เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็สิไล่ออกจากคอกเนาะจ้ะ หลังจากที่ลงจากเตียงเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไล่ออกจากคอก ก็สิย่างต้อยๆกันออกมา บางตัวบ่ย่างเนาะจ้ะ บางตัวบ่ย่างก็ต้องใช้แรงไล่มัน บ่ให้เฮ็ดแรงเนาะจ้ะ เฮ็ดค่อยๆ เฮ็ดค่อยๆ บ่ให้หมูตกใจ ทะนุถนอมเนาะจ้ะ หมูแม่พันธุ์ มีอีกเนาะจ้ะนี่ ยังสิออกมาอีกอยู่ รอเบิ่ง ออกมาแล้วจ้ะ หมูก็มีตัวออกง่ายออกยาก รู้ใจ รู้ใจมันก็ออก ถ้าหมูสิออกแบบนี้แล้วเราย่างไปข้างหน้ามัน มันจะอยากถอยเนาะจ้ะ มันจะถอย ฉะนั้นเราอย่าไปอยู่ทางหน้าหมู ค่อยๆออกมา หมูทุกตัวจะมีบัตรประจำตัวเนาะจ้ะ บัตรก็จะบอกหมูตัวนี้หมายเลขใด เพื่อบ่ให้มันหลงลืมเนาะ เพื่อบ่ให้หมูมันสลับกัน หมูแม่นี่ออกลูกจักเทื่อแล้ว 2 เทื่อ 3 เทื่อ 10 เทื่อ ก็แล้วแต่ตัวหมู ถ้าลักษณะหมูมันนานออกมาแบบนี้ ก็ต้องเข้าไปเบิ่ง มันอาจจะบ่อยากย่าง หรือมันจะดื้อออกยาก เราก็ต้องเบิ่ง ค่อยๆย่างออกมา ค่อยๆย่างออกมานะจ๊ะ อยู่ในคอกก่อนเราสิเอาหมูออก เราก็สิไม้รัดอย่างดี ไม้รัดไว้ บ่ให้หมูมันย่างไปทั่ว ให้มันย่างตามทางที่เราวางแผนไว้ รวมทั้งเบิดในการระยะเวลานะคะ ในการหย่านมหมูเนี่ย ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่ง ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่าหมูมันค่อนข้างหลาย จักเทิงแม่เทิงลูกก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง โตยากโตง่าย เผื่อเวลาไว้ชั่วโมงหนึ่ง บางตัวบ่ออก ในกรณีที่หมูมันบ่ย่างเนาะจ้ะ มันบ่ย่างเลยก็มีหมู เราก็ต้องเอาหมูอีกตัวหนึ่งไปล่อมันย่าง ให้มันย่างไปนำกันเนาะจ้ะ ตีค่อยๆ อยู่นี่จะใช้ไม้ฟอยล์ หรือใช้มือหยุมๆหลังเอา หรือสิตีแปะๆจักหน่อยก็ได้ แต่ว่าบ่ให้เฮ็ดแรงเนาะจ้ะ เดี๋ยวหมูตกใจ ลักษณะการที่หมูออกบ่ต่อเนื่องแบบนี้แสดงว่าหมูนี่ค่อนข้างที่สิออกยาก แสดงว่าหมูออกยากเนาะจ้ะ แล้วก็ค่อนข้างที่สิหลายตัว งึกงักงึกงักอยู่ จะออกก็บ่ออก เวลาหมูออกมาแล้วเราก็ยืนรัดเนาะจ้ะ ยืนรัดบ่ให้ย่างกลับคืน บ่ให้ย่างกลับคืน เพราะว่าถ้าหมูย่างกลับคืนแล้ว มันสิไปหันหน้าไปตำตัวข้างหลัง ตัวข้างหลังก็สิบ่ออก โอ้ย ยาก จากเมื่อกี้ที่เราย้ายขึ้นมาเนาะ
หลังจากเมื่อกี้ที่
เราก็จะมาไว้คอกผสมพันธุ์
เรา
เพราะหมูที่เอามาไว้นี่ก็คือหัวหมูอาหาร
ย่าน ย้ายออกจากเตียงเรียบร้อยแล้วเราก็สิเอาหมูมาเข้า นี่เนาะจ้ะคอก
นี่ก็คือตัว
รอไว้ รอผสมพันธุ์จะมีหมูเพาะพันธุ์
ที่ เราใช้ในการผสมพันธุ์
นี่ก็จะเป็นหมูเพาะพันธุ์ไว้ล่อ
มีอยู่สามตัวเนาะ หนึ่งตัวหนึ่งสองตัว
มีหมูเพาะพันธุ์ ตอน
เนาะเพิ่นก็สิเอามาล่อ
นั้นมีสามตัวเนาะจ้ะขายไปแล้วตัวหนึ่งเพราะว่ามันเฒ่า
ลักษณะการล่อของเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้
ก็สิเอาหมูเพาะพันธุ์มาล่ออยู่ข้างหน้าจั่งซี้เนาะจ้ะเวลาผสมพันธุ์ เพื่อที่สิให้ลูกหลาย
มื้อนี้สำหรับคลิปการหย่านม แม่หมูเนาะค่ะ การหย่านมแม่หมูเราก็สิจบไว้แค่นี้เนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะบ่ได้พลาดการ
ตัวนี้บ่เข้าตัวนี้บ่เข้า
ค่ะ